นะครับเป็นกระเป๋า 3 วันจาก US Army นะครับ ตัวนี้ เรามาดูกันว่าภายในเป็นยังไงนะครับกระเป๋า 3 วันเนี่ย อันนี้ เรามาดูสินค้าตัวใหม่นะครับ จากกองทัพสหรัฐอเมริกานะครับ เป็นกระเป๋า นะครับ เป็นกระเป๋า MOLLE ASSAULT Pack AC สี ACU กระเป๋า 3 วันนะครับ ใส่ของได้ 3 วันนะครับ ตัวนี้เป็นสภาพดีมากนะครับ กับสนับเข่านะครับ กับสนับเข่าตัวนี้ของ US นะครับ ของ US Army นะครับ ของใช้แล้วจาก US Army นะครับ ACU Clip Page 1 คู่นะครับ แถม 1 คู่ อันนี้ <coughs> Make in USA นะครับ Make in USA นะครับ ดูของแท้นะครับ สวยนะครับ สภาพดีใช่สภาพดีนะครับ นี่ Make in USA เหมือนกันนะครับ นี่ ผมจะบอกเปิดให้ท่านดูเลยว่า นี่ Make in USA นะครับ ตัวนี้ นะครับ <coughs> แล้วตัวนี้ Mag Pull นะครับ Triple Mag Pull 2 ชิ้นนะครับ ตัวนี้เป็นสำหรับใส่ แม็กใส่กระสุนนะครับ ตัวนี้สำหรับใส่แม็กใส่กระสุนแม็กกระสุน M16 M4 นะครับ กระสุนพวก 5.56 นะครับ ตัวนี้ ของจริงนะครับ คุณดูได้นี่ครับ ตรงนี้นะครับของจริงนะครับ ก็ ทั้งชุดเนี่ย1,600นะครับ1,600ตัวนี้สำหรับใส่ติดกับเสื้อเวทนะครับ ติดกับเสื้อเวท ตัวนี้กระเป๋าเรามาดูเลยครับว่ากระเป๋าสภาพดีนะครับ สภาพดีมากจะเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่คุณมาเปิดดูภายในนะครับ เปิดดูภายในเลย ไม่เป็นไรนะครับ นี่สภาพดีมาก ตรงนี้มีแผ่น รองหลังนะครับ3 วันนะครับ สภาพดีมากเลยนะครับ สนใจทักนะครับ สนใจทัก นี่ นะครับ สภาพมันดีมากนะครับ ตรงนี้ คุณสามารถใส่นี่ ใส่ตรงนี้นะครับ นี่ ใส่ตรงนี้นะครับ นี่นะครับ ภาพมันดีมากนะครับ ดูข้างในนะครับ นี่สภาพดีมากนะครับ สนใจทักนะครับ สนใจทักของจริงนะครับ ถ้าไม่เชื่อเปิดดูตรงนี้ครับ ผมเปิดให้ดูเลย นี่ เปิดดูตรงนี้ ดูเลยตรงนี้นะครับ ของจริงนะครับ จากกองทัพสหรัฐนะครับ ของใช้แล้วนะครับ สภาพดี สนใจทักนะครับ สนใจทัก เป๋าสบายใส่สบายนะครับ ขอบเป็นอย่างนี้นะครับสนใจทักครับก็มา present ดูสินค้าตัวใหม่เป็นกระเป๋า 3 วันนะครับเป็นกระเป๋า 3 วันจาก US Army นะครับตัวนี้ เรามาดูกันว่าภายในเป็นยังไงนะครับกระเป๋า 3 วันเนี่ย อันนี้เป็นชุดพิเศษนะครับเป็นชุดขายเหมา นะครับขายเหมา มาดูข้างในภายในเป็นไงนี่ผมใส่ของไว้ก่อนนะครับ ใส่ของไว้ก่อน ภายในเป็นอย่างนี้นะครับ ว่าของจริงไหม ของจริงจากกองทัพสหรัฐนะครับนี่ดูนี่มีเลข serial number นะครับ serial number นะครับเป็นอย่างนี้ ของข้างในเป็นไงเป็นอย่างนี้นะครับ ตรงนี้มีแผ่นรองหลังแผ่นรองหลังนะครับ ถือว่าใหม่ สภาพดีโอเคใช้งานได้นะครับ เวลาใช้ สมมุติว่าผมเอาของใส่นะครับผมเอาของใส่ไป นะครับนี่ เป็นอย่างนี้นะครับ นี่ อย่างนี้นะครับ อย่างนี้ปุ๊บเปิดมานะครับเปิดมานะครับอย่างนี้เปิดมาปุ๊บ นี่ภายในจะมีอะไรบ้าง ตัวนี้มีอีกชั้นหนึ่งนะครับมีชั้นหนึ่งใส่เอกสารใส่กระเป๋าได้นะครับ นี่ภายในดูภายในเป็นไงนะครับ ตรงนี้ ปิดซิปมันจะมี2ซิปนะครับซิปตัวแรกนะครับซิปตัวแรก กับซิปตัวนี้ มันเป็นกระเป๋ามือสองนะครับกระเป๋ามือสอง นี่ นะครับกระเป๋ามือสองจากกองทัพสหรัฐของแท้นะครับ ของแท้ ใส่ ปุ๊บ ตัวซิปเนี่ย ด้านข้างไว้เป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่มือสองเป็นของมือสอง มันก็ผ่านการใช้งานมาบ้างแต่สภาพมันดีมากนะครับ นี่นะครับ นี่ตัวนี้ใส่สำหรับป้ายชื่อนะครับใส่สำหรับป้ายชื่อตัวนี้ เป็นสายรัดนะครับสายรัดนี่ของจริง นะครับนี่ของจริง มาดูกัน นะครับ นี่ เป็นอย่างนี้นะครับ ซึ่งกระเป๋า3วันตัวเนี้ย เนี่ย คลิปมันจะเป็นอย่างนี้นะครับอันนี้สำหรับใส่ เชือกห้อยเชือกหรือว่าสำหรับใส่โดดร่มมันใส่อาหารใส่อุปกรณ์ได้เดินทางได้3วันนะครับ US นี่มันจะเก่าหน่อยแต่มันลอกนิดนึงนะครับ ตัวนี้ ก็ เดี๋ยวมาดูวิธีใส่ตรงนี้สามารถใส่อุปกรณ์ต่างๆได้อีกนะครับตรงนี้นะครับเป็นลักษณะอย่างนี้นะครับ นี่ กระเป๋า3วัน เดี๋ยวมาดูวิธีใช้นะครับเป็นว่าใช้ไงเวลาใส่นะครับเราใส่แล้วก็ใส่อย่างนี้นะครับ นี่ ใส่อย่างนี้นะครับ นี่ ลักษณะมันจะเป็น กระชับนะครับกระชับ ใส่ นี่นะครับเวลาวิ่งใส่วิ่ง นี่นะครับใส่วิ่ง ประมาณนี้นะครับ ก็ใส่ที่การใช้งานนะครับนี่